ฟดบึบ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  มื้อนี้เมนูโปรดจ้ะ กำลังต้มปลา พริก กระเทียม หัวหอม ตะไคร้ กระชายจ้ะ สิเฮ็ดขนมจีนน้ำยาป่านะจ๊ะ ปลาที่ใช้ก็จะเป็นปลาซาบะค่ะ เพราะว่ามีเหลืออยู่ในตู้เย็นนะ ก็จะใช้ให้หมด สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดขนมเส้นน้ำยาป่าจ้ะ อันนี้ก็คือปลาเนาะ ต้มเรียบร้อยจ้ะ ปลาอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นปลาซาบะจ้ะ มีอิหยังก็ใส่ไปจ้ะ ตามที่หาได้เนาะ มุกก็สิแกะเอาออกจ้ะ เอาแต่เนื้อไปใส่ครกจ้ะ เอาไปตำบุบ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  ปลาก็เป็นแบบนี้จ้ะ เฮาก็มาตำกันเลยจ้ะ ให้ละเอียด พอใส่พริกแล้วสีสันก็สิเปลี่ยนไปได้จ้ะ เพราะว่าเฮาใส่พริกแดงนะ ก็สิแดงจักหน้อยหนึ่ง ใส่ลงไปแล้วก็สิปรุงรสด้วยปลาร้าจ้ะ แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ล่ะจ้ะ ฟดบึบบึบแบบนี้มันก็สิใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ ปลาร้าใส่ตำมะกอนี่ละ เทลงไปเลย แล้วก็สิใส่น้ำปลาเพิ่มจ้ะ เทน้ำปลาใส่จักหน่อยจ้ะ บ่ใส่ชูรสจ้ะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว เบิ่งแล้วโอเค โรยต้นหอมลงไปเลยจ้ะ กะละมังหนึ่ง <laughs> อร่อย อย่างอร่อย เนื้อปลาเน้นๆ ได้เวลาเสิร์ฟจ้ะ ขนมเส้นเฮาก็วางอยู่นี่จ้ะ เฮาก็มาเทใส่เลยจ้า ของมักของโปรดนะคะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ใส่ไปเลยนัวๆ แบบข้นๆ นะคะ เนื้อปลาแบบว่าปัวปังน้ำลายแตก น้ำลายแตกฟองเลยค่ะ ผักเราก็มาเป็นคันรถนะคะ บัดนี้เฮาก็สิเอาผักใส่จ้ะ นี่แหละผักกินกับนะคะ ก็จะมีถั่ว มีถั่วงอกนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปีม่วง สะระแหน่ เอาละจ้ะ ได้เวลากินแล้วค่ะเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ชงกาแฟถ่าก่อน ไว้ก่อน กินข้าวเสร็จแล้วสิได้กินเลยจ้ะ แบบว่าบ่ฮ้อนคักนะคะ ตอนนี้กาแฟนะคะ ออกจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งวันจันทร์นี้เนาะ ใครอยากได้รีบสะกิดแม่ค้ามาเลยค่ะ สินค้ามีไม่เยอะแล้วนะคะ ตัวแทนรับไป แซ่บ กินก่อนบ่ได้เด้อจ้ะ คันกินก่อนสิกินข้าวบ่แซ่บเลยแหละนางนะ กินข้าวบ่แซ่บเลย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นกาแฟช่วยคุมหิวอิ่มนาน แล้วทำให้เราลดอาการอยากอาหารนะคะ จะช่วยให้เราอิ่ม เอาละค่ะ มันก็จะใส่นะคะ หมากถั่ว โอ้ย มีฮอดลูกโดด บ่ใส่จ้ะ โคตรเผ็ดเลย ถั่วงอกนะคะ ผักกาดสีม่วง สะระแหน่จากหลังบ้านเนาะ เอามาใส่นะคะ หอมหอม คันปลูกเองนะหอมเด้อจ้ะ ซื้อมาก็หอมคือกัน แต่ว่าปลูกเองนะมันสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะ มันธรรมชาติ ออร์แกนิกเลยก็ว่าได้นะคะ เอาละค่ะ พอแล้ว ใส่เพื่อความหอมนะคะ เป็นไง สีสันน่ารับประทานนะคะ กินเลยดีกว่าจ้า พูดเยอะน้ำลายแตกใส่ถ้วยแล้วจ้ะ หอมค่ะ หอมสะระแหน่จ้ะ ต้องหั่นสักหน่อย คันบ่หั่นเนี่ยนะสิฮาดหน้า เพีย สดเลย อย่างนัว มื้อนี้หั่นหมากถั่วเด้ สะดวกแก่การกิน มักหลาย ขนมเส้น มัก มัก นี่ แมงวันมาแล้ว แซ่บคัก เพราะว่าเนื้อปลาสด จะเบิ่งได้ไหมพุ่นน่ะ มาแล้ว ขนาดเฮานั่งเฝ้านั่น <laughs> อย่ามาจอดนะ สิแล่นหม่องใดก็แล่น อย่ามาแล่นเทิงจานข้าว สวรรค์ของคนชอบกินเส้น ขนมเส้น ผักสดๆ จากตลาดนัดจ้ะ ไปตลาดมาเมื่อเช้านี้ ตลาดนัดวันเสาร์ คาโซได กระชายตอนนี้ตำบ่มุ่น ถ้าได้กระชายสดยิ่งดี อันนี้กระชายกระป๋อง บิน หน่อย เดี๋ยวซื้อมุ้งมากางกินข้าวแน่นอน <laughs> เป็นเมนูของเมน ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดีประมาณนี้แหละ ก็บินวนไปวนมาอยู่เนี่ย ปัวปัง หมากพริกเขี่ยออกก่อนจ้า หมากพริกนี่เผ็ดอีหลี พริกแช่แข็งนะ แต่ว่าเผ็ด คือมันใหญ่แท้ล่ะ คำสุดท้ายนะจ๊ะ เริ่มละ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน รู้เลย ขี้มูกไหล ขี้ไคลย้อย เอาละค่ะ ไปกันเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า